แบรนด์ MOMO เปิดตัวผลิตภัณฑ์สกินแคร์ใหม่ FINEST Corrector Intensive Cream และ CLARIFY EMULSION Serum อย่างเป็นทางการ ในงาน The Empower of Eternity Event ณ บลิสตัน สุวรรณพาร์ควิว โดยมีคุณนะโม วรัญรดา ผดุงเศรษฐกิจ CEO ของแบรนด์ได้ร่วมเปิดตัวชุดผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมล่าสุดจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นการดูแลผิวอย่างล้ำลึกและตรงจุด ต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยอดนิยมอีกด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะคะนโมก็ตั้งใจนะคะทำผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะคะมาแบบยาวนานมากๆแล้วหลายๆคนติดตามนโมมาก็จะรู้นะคะว่านโมใช้เวลาถึง2ปีเต็มนะคะที่จะทำ2 product นี้นะคะได้มีการ test กับคนจริงๆนะคะได้มีการทดสอบนะคะแล้วก็ได้ซื้อสารสกัดนะคะมาจากทางอเมริกาเลยจนได้ trade name เลยแล้วก็ได้ MOU ได้เซ็น MOU ด้วยค่ะทั้ง2ตัวเลย
ค่ะ
ตัวนี้นะคะพิเศษมากเลยค่ะสำหรับสิวฝ้ากระนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถลดเม็ดสีเมลานินได้ถึง 63% นะคะแล้วก็รูขุมขนกระชับค่ะคือตัวนี้เป็นตัวผลัก ingredient นะคะให้ลงไปในแบบเซลล์ผิวชั้นลึกเลยค่ะ
ค่ะและอีกตัวหนึ่งล่ะคะ
อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวชะลอวัยนะคะสามารถชะลอวัยได้ถึง 82% นะคะเป็นตัวไมโตคอนเดรียค่ะแล้วก็เป็นตัวของ NAD นะคะทำให้ตัวนี้นะคะมีฤทธิ์ในการที่ช่วยในการโบท็อกซ์ด้วยค่ะแล้วก็แถมช่วยให้ชะลอวัยริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะหน้าเด็กหน้าอ่อนเยาว์ก็คือต้องตัวนี้เลยค่ะแล้ว2ตัวนี้นะคะแนะนำให้ใช้คู่กันค่ะตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวกับกระจ่างใสนะคะแล้วก็ลดฝ้ากระผิวขาวกระจ่างใสใช่ไหมคะส่วนตัวนี้ค่ะเป็นตัวหน้าเด็กอ่อนกว่าเยาว์นะคะ2ตัวนี้ใช้คู่กันคือหน้ากระจ่างใสหน้าขาวหน้าเงาหน้ากระจกแล้วก็ยังหน้าเด็กด้วยค่ะ ก็คือเราจัดจำหน่ายนะคะเต็มทุกรูปแบบเลยทั้งในเพจ Shopee นะคะ TikTok Lazada เรามีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะแล้วก็เราอยากจะบอกนะคะว่า2ตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเป็นตัวใช้แล้วก็เห็นผลจริงแล้วก็ได้รับการยืนยันจากมหาลัยด้วยนะคะว่า2ตัวนี้ค่ะใช้แล้วเห็นผลจริงแน่นอนค่ะใช่ค่ะเรามีทางอิตาลีแล้วก็เราเซ็นสัญญากับทางอเมริกานะคะได้ทั้งรีจีฟมาแล้วก็ตัวส้มสีเลือดจากอิตาลีด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการยืนยันว่าเราใส่สารสกัดจริงนะคะเข้มข้นจริงแล้วก็ใส่สูงจริงจนได้ trade name trademark มาเลยค่ะ
ค่ะมีการเขาเรียกว่าตีตลาดไปยังกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านด้วยไหมคะ
มีค่ะตอนนี้ก็ไปที่ประเทศพม่านะคะเวียดนามนะคะลาวนะคะแล้วก็ทางอเมริกาที่ว่าเราได้ partner เป็นคนอเมริกาใช่ค่ะเราทำให้ราคาตอนนี้นะคะสามารถเข้าถึงได้โดยการที่มีโปรโมชั่นนะคะ2ตัวนี้ 2,590 บาท คือมันใช้นิดเดียวจริงๆค่ะ มันใช้นิดเดียวก็เลยสามารถใช้ได้ถึงเกือบ 2 เดือนเต็มๆเลย เจ้า 2 คนนี้ ถ้าหารตกเฉลี่ยแล้วก็คือแบบไม่แพงเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามีทั้ง Shopee นะคะ แล้วก็มีทาง TikTok ค่ะ แล้วก็มีทางเพจนะคะ ซึ่งทุกคนที่ติดตามนโมมาก็จะรู้นะคะว่า 2 ตัวนี้คือนโมแจกตัว test ก่อนนะคะ จนทุกคนแบบอยากจะใช้แล้วก็แบบมาซื้อแบบรอทุกคนรอคอยที่มันจะออกมาแล้วตอนนี้ออกแล้วนะคะ สินค้าที่ทุกคนรอกันมาถึง 2 ปีเต็มๆ ตอนนี้ก็ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนโมพูดอย่างนี้ก่อนนะคะ การดูแลผิวอะไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ มันคือเรื่องใกล้ตัว และถามว่า 2 ตัวนี้ต้องมีแต่คนที่มีปัญหาผิวหรอที่จะเห็นผลไม่นะคะ เป็นทั้งที่คนไม่มีปัญหาแต่อยากมีผิวหน้าที่แข็งแรงขึ้นและดีขึ้นก็ใช้ได้ค่ะ ใครที่ไม่อยากแก่ก่อนวัยนะคะ ใครที่อยากมีแบบผิวเนียนกระจ่างใสออร่าก็คือต้องตัวนี้เลย และยิ่งคนที่มีปัญหานะคะ 2 ตัวนี้สามารถเติมหลุมสิวได้ แล้วก็แถมแก้ฝ้าสิวกระนะคะ ครบเลย คนที่มีปัญหาจะเห็นผลชัดมากๆเลยค่ะทุกคน แต่คนที่ไม่มีปัญหาก็เห็นผลชัดเช่นกันค่ะ